สวัสดีครับ สวัสดี คนที่มีปัญหาเรื่องรถนะครับ ช่วงล่าง ดังกุกกุกกักกักช่วงล่างไม่นิ่งล่อนนะครับ วันนี้ก็จะ มาดูการเปลี่ยน อุปกรณ์ 2-3 อย่างนะครับ อาการก็คือเวลาที่ เราขับรถ ไปเจอลูกระนาดหรือเจอหลุมเล็กๆน้อยๆหรือ ขับรถเจอ ถนนที่ไม่เรียบนะครับมันก็จะดังกุกกุกกักกักเนาะ แต่ว่าถ้าถนนเรียบๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หรือเวลาเข้าโค้งก็มีปัญหา ไม่นิ่งตัวถังไม่นิ่งนะครับเบื้องต้นก็จะเป็น2อย่าง ที่จะแก้ไขก็คืออย่างแรกก็คือ ลูกหมากคันชักคันส่งซ้ายขวานะครับ ก่อน ถ้าตามภาพเนี่ยผมเปลี่ยนไม้ตีกลองไปด้วยนะครับนั่นหมายความว่าไม้ตีกลองก็หมดสภาพไปแล้วนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีแม่แรงนะครับแม่แรงผมใช้แม่แรง2ตัวกันไว้นะครับ เพราะว่ามันได้มีตัวยกรถนะ อุปกรณ์ก็จะที่จะขาดไม่ได้ก็จะมีประแจเบอร์14เบอร์17เบอร์19นะครับแล้วก็ตัวดีดหรือค้อนก็ได้ค้อนทุบ ก็ได้นะครับค้อนทุบตรงขายึด ที่ผมขยับนั่นแหละขายึดมันขายึดลูกหมากก็ได้นะครับค้อนทุบถ้าเป็นใหม่ๆอยู่เนี่ย เคยเปลี่ยนมาแล้วมันจะทุบ 2-3 ทีก็ออกแล้วนะครับแต่ถ้าไม่เคยเปลี่ยนมาเลยเนี่ยต้องใช้ตัวดีดนะครับ ตัวนี้ฮะก็คือสภาพอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือฉีกขาดแล้วนะครับ มีหลายยี่ห้อนะฮะ300 500 700 1000แล้วแต่เลยตัวนี้ก็คือ ไม่มีคุณภาพแล้วนะครับพังไปแล้วพูดง่ายๆนะครับ ตัวนี้ถ้าของใหม่แกะกล่องเนี่ยมันจะขยับตัวไม่ได้เลยนะครับ จะดูตามภาพเนาะตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นตัวใหม่นะฮะเป็นตัวใหม่เลย ก็ตัวที่เห็นอยู่ที่นอนอยู่นั่นแหละครับก็คือตัวถอดแหลกนะครับ เครื่องมือถอดแหลก ลูกหมากแหลก ก็ทำตามนี้นะครับรับรองได้ว่ารถ ที่จะใช้ในอนาคตเนี่ยจะ มีสภาพที่ขับสนุกขึ้นนะครับช่วงล่างนิ่มขึ้น หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ก็เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยจะได้เป็นรุ่นไหนก็ค่อยดูกันอีกทีนึงเนาะ คันนี้นะมันเป็น Nissan Almera ปี 2015 นะครับ เป็นตัว 1.2 VL Auto นะฮะคันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ดูจนจบคลิปนะครับมีประโยชน์นะสวัสดีครับ